ซุปตาของเรามาจากรายการที่ฮอตฮิตมาก ใครดูรายการ The Voice ขอเสียงหน่อย
วันนี้มาเลย
มาแน่ๆ
เขาเป็นซุปตาของเรานะคะ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับซุปตาของพวกเขาอีกทีนึง
อ่าเรียกว่าเป็นโค้ชมาเลยนะคะ คู่แรกจัดเลยดีกว่า
เป็นโค้ชเจนนิเฟอร์คิมและ
น้องออยค่ะ
เวลาหนูทำมือผายไปหาคนการยกไม่ไม่ต้องยกสูงมากลูกและตอนแฟนเพลงให้มันให้มัน ไม่ต้องให้พลังเยอะอะลูกน้องพี่และแฟน เพลงเดี๋ยวพบกับ โค้ชคิมนะคะแล้วก็ลูกศิษย์ของดิฉันนะคะที่เวที
จากบ้านมาเพื่อนมันว่าที่ช้ำสวง
ไม่เร่งไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเหมือน จะโชคดี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่เจนนิเฟอร์คิมและน้องออยค่ะ โค้ชคนต่อไปโค้ชจอยบอยและน้องนนท์
พี่โจก็สอนว่า ให้ร้องแบบ ห้ามเบานะครับต้องร้องแบบดังๆเพราะว่าเสียงเราจะได้ออกชัดเจนลีลาท่าประกอบนะครับเดี๋ยวผมกับพี่โจเนี่ยจะไปที่งานเลยทีเดียว
สิบนิ้วนะครับปากโปรดกลางห่วงดวงใจของท่านผู้ฟัง พบกับนักร้องเสียงใส นนท์สตรี
ของเราเพียงผู้เคียงเก็บ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
เราสองคนละไม่สนใจ ใส่มารวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันและไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนเอาไว้ตามน้องชา หน้า ชาติพี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี หอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป
พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโก และผมพาไตร อโหสิกรรมเธอนาถ้าพี่พลังไป บุญที่พบกันชาติใหม่อย่าได้ อาวรณ์
ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า เจ้าคงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ ชาตินี้วันนี้ ดวงพี่ไม่ถึงบางอ่อนขอลางามอ่อนด้วยอาวรณ์ให้รักซ้อนพี่อ่อนใจ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับโค้ชโจอีบาและน้องนนท์ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลย
คั่ะ
บ
โอ้ยเลิศมากเลยคุณขา
ดอกมาเชียร์นะ
อ่ะต่อไป
เอ๊ะโค้ชยังไงมีเจนนิเฟอร์คิมโจอีบอย
และขาดใคร
อ่ะอีกคนหนึ่งใครนะ
ใครนะ ใครนะ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับโค้ชสแตมและน้องพี
พี่แตมก็สอนในเรื่อง acting เรื่องการร้องเรื่องการใช้ลมการการร้องอะไรพวกนี้ครับ ก็วันนี้ผมคิดว่าต้องสนุกแล้วก็มันแน่นอนเลยครับ เชียร์ผมด้วยนะฮะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดหมดคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ ดวงที่อาทิตย์ร้อนแรงและจะฟ้าไม่เคยหวนกลับใครคนนี้มันไม่อยาก หายใจ พี่สแตน พระเจ้าทุกคน
แค่บ้านนี้เป็นจังได้ ที่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหด เธอจะทะเลก็แค่ไกล เธอได้ กลับมาได้ไหมยังคอยโอ้มันมากเลย No no และยังคิดถึงเพียงเธอ พี่แตมครับ
เอาเวทีพังแน่
นี่เราไม่กล้ายืนเลยนะตัวเอง
ก็ใช่
เรานั่งคุกเข่าตลอดเลยเพราะว่าเรากลัวมันยวบลงไป
นี่แล้วจะจะบอกนี่ไม่ใช่ลำโพง
อ้าว
จอของจอคอมพิวเตอร์
มันมันมันเปล่า
เออ
ผ่านไปแล้วสามโค้ช
พอยังพอยัง เอาอีกไหม เราก็มีเด็กของเราอยากจะส่งเข้าประกวดเหมือนกัน
ใช่แล้วเราจะส่งน้องเพน